อืมเราเปลี่ยนบรรยากาศจากการปลูกผักเป็นการเอาผักไปต่อสู้กันสักหน่อยทุกคนอ่ะเรากลับมาแบบ Garden Tower Defense กันต่อคลิปที่แล้วคือเราต้องการเล่นตัวละครเจ้าบูมบอลไปแล้วใช่ไหมวันนี้พี่ว่าเออจริงๆพี่ได้ทำการเติมเออ วี พี ไปที่ร้านทุกคน วี พี คือเขาจะให้สล็อตช่องมาทั้งหมดหนึ่งสล็อตแล้วเขาใช้ตัวละครเรามาอีกหนึ่งตัวทุกคนที่เป็นเจ้าคอน เออ ดี พี ประมาณห้าสิบสองจนถึงหนึ่งพันสอง มีคูณหนึ่ง burst จะไปถึงคูณแปดทุกคนเอ้ย burst นี่คือพี่ว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนเป็น true damage ไหมแบบตีปุ๊บอาจจะคูณ damage ไปเรื่อยๆอย่างเช่นร้อยยี่สิบห้าก็จะคูณแปดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะติดเยอะอยู่นะเอาเรื่องอยู่ทุกคน damage ประมาณสิบหกถึงร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ระยะวงยี่สิบถึงสี่สิบห้า cooldown สู่เอ่อ cooldown สองห้าวิจะไปถึงศูนย์แปดวิชื่อเงินสามพันในการวางมีอยู่ประมาณแสนแปดตัวโอเคก็ถือว่าเยอะเอาเรื่องทุกคนอะเอาเข้ามาครับพี่น้องเดี๋ยววันนี้พี่ลองตัวนี้ไปเล่นดูแต่จริงๆมันมีตัวละครที่เข้าใหม่จากอีเวนต์นี้ใช่ไหมอัปเดตในครั้งนี้น่าจะเป็นอ่าค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยพี่ขี้เกียจดูมี unit เก้าตัวเข้าใหม่เป็นเอ่อ corrupted เด้อ corrupted cave เอาเนี่ยนะ corrupted summon อ๋อไอ้เจ้าแบล็คเบอร์รี่อืมหนึ่งจุดเอ่อหนึ่งจุดแปดห้าเหรอวะน่าสนใจแฮะมี burst ด้วยเหรอ burst คูณหกอ่าตัวละครตัวเก่าของพี่คือไอ้เจ้าเลเซอร์ใช่ไหมมี burst คือคูณสี่โอ้โหพี่ว่าตัวนั้นน่าจะดีกว่าไหมคือมันติด burst เยอะมากเลยตัวอื่นพี่แทบจะไม่มีแล้วคนเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ burst คูณสิบอืมตัวละครเจ้าแตงโมก็น่าสนใจนะคนแต่ว่าเออมัน cooldown ข้างนานเดี๋ยวเออเอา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 เก็บไว้ในซังเตก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นไหนๆก็จะเล่นกันแล้วพี่น่าจะสุ่มได้สองรอบมั้งสองรอบนี้ขอเอ่อ mystic ไม่ก็ legend ก็ดีนะ legend คือมี slow ประมาณยี่สิบห้าจนถึงยี่สิบห้าหรอชื่อเงิน สามพัน ในการวางไม่แพงจังเลยวะตัวละครเน้น slow ใช่ไหมเนี่ยอันนี้เป็น trap มี damage ประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยมีระยะวงแปดเอ้ย trap ตัวนี้แปลกๆเว้ยทำไมมีระยะวงอะมี cooldown ชื่อเงิน สองพัน ในการวาง unit ธรรมดา unit ธรรมดาอันนี้ชื่อเงินห้าร้อยเอ้ย damage ยี่สิบห้านะอาจจะดีกว่าเจ้าเสียมนะแต่ว่าเออไม่รู้เหมือนกันอะอ่ะลองสุ่มสักสองรอบแล้วกันพี่มีเงินเดี๋ยวประมาณหมื่นสองทุกคนไม่ได้ เอฟ เค แบบนี้เลยก็นานๆทีเข้ามาเล่นอ่ะสุ่มมาครับโอ้ regen ออกถือว่าดีสวยมากเลยเอาไปแทนที่ตรงนี้สุ่มอีกรอบหนึ่ง regen เอออกสองรอบมันมีวิธีเอาเออ <laughs> คือพี่อยากขาย unit มากเลยอ่ะพี่อยากขายแล้วก็ได้เงินคืนอ่ะประเด็นคือมันมีแต่ลบไงอ่ะอันนี้ขายทิ้งก็อ่า slow ยี่สิบห้ามาโอเคสวยพี่น้องชื่อเงินสามพันเหลือไม่โคตรแพงอ่ะเดี๋ยววันนี้ลองเล่นดูทุกคนไม่รู้ว่าจะผ่านไหมแต่ขอให้มันผ่านแล้วกันอ่าเดี๋ยวเราแตงโมไปด้วยได้ไหมตัวนี้ก็ดีอยู่เหมือนกันทุกคนมันเออมันติดเป็น burn อะแตงโมคือมี burst คูณสิบระยะวงก็เยอะน่าสนใจอยู่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวพี่เอาที่ออกแล้วก็เอาเจ้าแตงโมมาโอเคประมาณนี้ลองดิทุกคนลอง test เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแบบเข้ามาใหม่เนี่ยใช่ไหม map Toxic มีตัวละครสองตัวในหมวด Insane กับเอ่อ Impossible โอ้โหแล้วเออถ้าสมมติพี่เล่นไปปีไหนคือจะได้ไหมเนี่ยคือยังไงดี map นี้มันเน้นในเรื่องของเล่นกับเพื่อนทุกคนถ้าเราเล่นกับเพื่อนคือ unit ตัวละครที่ออกมาเนี่ยคือมันจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าเลือดเนี่ยคือเท่าเดิมจากที่พี่ลองสังเกตดูนะเพราะว่าเมื่อคืนพี่ได้ลองเล่นดูแล้วตัวละครเยอะขึ้นแต่ว่า unit เนี่ยคือเลือดเท่าเดิมเดี๋ยวค่อยมาเล่นทีหลังกันอะเล่นในโหมดธรรมดานี่แหละ easy confirm แปะสำหรับใครนะที่กำลังมองหาแหล่งรวมสินค้าต่างๆเนี่ย เช่นสัตว์เลี้ยงตัวละครหรือ Robux พี่แนะนำเว็บนี้เลย Bew PaKorn ทางเว็บไซต์นะมีระบบให้เลือกซื้อไอเทมหรือตัวละครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ Grow a Garden นะ และยังมีสินค้าจาก map อื่นๆอีกมากมาย รวมถึงระบบการเติม Robux อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย อะไรในโหมด insane หรือว่า hard ดีเอ่อ insane แล้วกัน ไม่รู้จะเออไม่รู้ว่าจะผ่านไหมเอ้ยแต่เรามีตัวละครแตงโมนะเบิร์ดต้องคูณสิบเลยอะตัวละครดีอยู่นะเว้ยไม่ธรรมดาเอาวางมาครับต้นเกมหนึ่งตัว คูณสอง auto ยาวๆ map Survivor ตัวละครสีตัวนั้นก็ยังไม่ได้เลยเอาเดี๋ยวลืมลืมอืมหลุดไปเยอะซะด้วยไม่เป็นไรมีเครื่องไถนาอยู่อ่ะเดี๋ยววางนี่หนึ่งตัวแล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดมา อืมหนึ่งตัวอันนี้น่าจะเคลียร์ได้ปะเจ็ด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 โอเคคิดได้ easy โดนเอาตัวปั๊มตัง วางมาก่อนหนึ่งตัวครับอันนี้สามสิบเจ็ดน่าจะเคลียร์ได้อยู่อัปเกรดมาสามร้อยแล้วก็นี่ห้าร้อยอือฮึตัวปั๊มตังพี่วางได้หกตัวพี่อัปเกรดขั้นสองก็พอละเพราะว่ามันให้เงินสี่สิบคนก็ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็วางตัวต้นไม้เพิ่มไปหนึ่งตัวแล้วก็อัปเกรดครับอืมห้าร้อยอัปเกรดจะเสียหน่อยอะสองร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบตัวละครนี้เป็นไงเป็นนางฟ้าเหรอมันจะดีเปล่าวะไอ้แต่ว่าระยะวงมันกว้างเนาะต้นเกมคือสามเออต้นต้นเกมคือยี่สิบเลยถือว่าดีอยู่นะไม่ธรรมดาอะแตงโมมาต้นเกม ต้นเกมมาตีช้าแต่ว่าเออหลังเกมคือมี burst ค่อนข้างแรงอ่ะเดี๋ยวพี่วางน้องแตงโมตัวนี้อีกหนึ่งตัวแล้วก็เกตมาพันห้าประมาณ wave ยี่สิบมันจะมีตัวละครที่เป็นหอยทากมาใช่ไหมเลือดประมาณ สองหมื่น ถ้าพี่เคลียร์ตัวนั้นไม่ได้ก็คือพี่จะแพ้ทุกคนอ่าอัปเกรดมา สามพัน น่าจะพอได้แล้วมั้งตอนนี้เออมันตันเออเท่าไหร่วะมันตันหกสิบโอ้โหน่ายังไม่ได้เว้ยอ่ะเดี๋ยวเอาวางไอ้นี่มาอันนี้อัปเกรดมาเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแล้วก็เจ็ดร้อยเออจะ wave ยี่สิบแล้วทันไหมเนาะขอให้ทันแล้วกันอ่าอัปเกรดมาอืมสี่พันห้าโอเคเหลือขั้นหนึ่งหกพันเนอะไม่รู้ว่าจะทันไหมแต่ขอให้ทันแล้วกันเหลือสอง wave อัปเกรดมาหกพันโอเคทันร้อยแล้วก็เดี๋ยวพี่วางตัวนี้มาเพื่อเป็น slow อืมแล้วก็อัปเกรดนี่มาเจ็ดร้อยโอ้มาแล้วอุ้ยเลือดพันห้าหมื่นห้าเฮ้ยถ้าเออถ้าชนะนี่ก็ easy โดนโอ้ easy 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 bro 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 อ่าอ่าวางไอ้ตัวคอนมาอัพเกรดอะไรกันชื่อกันห้าพันเลย damage เปลี่ยนไปยี่สิบห้าแล้วก็ระยะโมบุยี่สิบห้าแล้วก็ลดกระดาไป หนึ่งจุดห้า วิอัพเกรดไปเลยครับห้าพันกระไปหกพันต้องเกรดมาเก้าพันถ้าเอาสองหมื่นห้าเลยแต่มันน่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วปะใช่อ่ะรอก่อนแล้วกันอัพเกรดต้มตังมา อัปเกรดมาอัปเกรดเอาให้ตัน เพราะว่าตเออหลังจากนี้ไปน่าจะ easy โดนแล้วก็อ่ะพันสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยโอเคไหวอยู่ไหวอยู่นางฟ้าพี่มัน easy อะน้องๆไหวอยู่แล้วเอ้ยแต่ว่าเออเรื่อง skip wave ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะหลุดอ่าเดี๋ยวมาสองหมื่นมาแล้วไงเอาละเอาละพี่ชายไหวไหมสองหมื่น ถ้ารวมหมดนี่สามหมื่นกว่าอันนี้สองหมื่นห้าอัปเกรดมาครับหืม damage แรงขึ้นแบบเวอร์ๆแต่จะไหวไหมไหวหรือเปล่าโอ้โหหลุดว่ะแป๊บหนึ่ง skip wave auto ยาวๆอัปเกรดความหวังของเราคือรถแท็กเตอร์ครับจังหวะนี้เอาละชิบหายละ อ้อ ถามว่ามันเล่นยากไหมมันก็ มันก็ไม่ได้เล่นเออมันก็ไม่ได้เล่นยากนะแต่ว่าพี่อาจจะต้องวางตัวค่อนข้างที่เยอะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราลองรอบหนึ่งรอบนี้พี่จะเออพยายามวางไอ้เจ้าแตงโมให้มันเยอะเพราะว่ามันน่าจะเป็นตัวละครหลักๆของพี่แหละอ่ะขออีกสักรอบหนึ่งโดนแต่เดี๋ยวเรา time skip จนไปถึง wave ที่ยี่สิบแล้วกันมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทุกคนแต่ถึง wave ที่เราแพ้เมื่อกี้แล้วใช่ไหมเดี๋ยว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 มึงจะรีบ skip wave อ่า แป๊บหนึ่ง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 มันเริ่มหลายมันเริ่มเยอะเราต้อง slow ก่อนโอ้โหยังแพ้อีกเหรอ <laughs> เฮ้ยไม่น่าแพ้นะอ่าโอเคเดี๋ยวพี่ slow ตรงนี้หนึ่งอ่ะ slow ไว้ slow ไว้ครับจังหวะนี้ slow ไว้อัปเกรดปั๊บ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  ทิมทิมทิมครับจังหวะนี้ทิมเออตรงนี้ด้วยวะรอด เฮ้ยอ่ะไปกันต่ออ่าตรงนี้สองตัวที่พี่ขายตรงนี้ทิ้งหนึ่งตัวแล้วกันแล้วก็เอามาวางไว้นี่เดี๋ยววาง watermelon ไปเยอะๆทุกคนถึงจะตีช้านะแต่ว่าคือ damage burst มันแรงอ่ะอัปเกรดมาครับ สี่พันห้าร้อย โอ้ยดูการยิงที่รัวขนาดนี้เป็นของคุณเท่านั้น หกพัน อัปเกรดมา easy bro ทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่ขายนี่ทิ้งเอ้ยขายดิไม่ได้อัปเกรดเฮ้ยยี่สิบเก้าแล้ว wave ยี่สิบเก้าแล้วอัปเกรดมา เก้าพัน โอ้ย watermelon ไม่ได้ออกโรงเว้ยเอามาตั้งเยอะอ่ะเดี๋ยววางไว้นี่แล้วกันอัปเกรดมาครับโอ้โหเทพจะไม่ได้ออกโรง watermelon มันตี ศูนย์จุดแปด นี่คือ หนึ่งจุดสองห้า ตีช้ากว่าเจ้า corn ทุกคนแต่ว่ามันก็เออ damage ยังก็ยังแรงอ่ะเอา wave สามสิบเก้าแล้วครับใกล้ wave สี่สิบเดี๋ยวพี่ขายเออตัวนี้ทิ้งอ่ะ ขายไปเลยต้มตังแล้วก็เดี๋ยววาง corn เพิ่ม wave ท้าย กี่ตัวเนี่ยเฮ้ยอ่าสี่ตัวเหรอโอ้โหง่ายๆ easy bro โอ้โห ง่ายเลย อืมเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวต้องไปเล่นโหมดไอ้ toxic แหละ <laughs> เดี๋ยวไปเล่นปุ๊บเดี๋ยวไม่แพ้ปุ๊บก็ร้องคือดูเอาไปทุกคนกลับสู่หน้าล็อบบี้เราดีกว่าอ่ะคุณผู้ชมประมาณนี้กันก็สำหรับคลิปนี้มาเนี่ยฮะ สวยไหมเนี่ยฮะ